ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลุงน้อย ก็มา แพแม่น้ำน้อยนะครับ อ่า มา ไปลงถึง หน้าบ้านน้องต้อมเอ่อหน้าบ้านแฟนน้องต้อมนะครับ แล้วก็มาขึ้นมาข้างบน ดูซิว่าวันนี้ ปลาจะกินไหม นะครับเมื่อก่อนมาลงก็พอได้มั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ลองมาลงดู วันนี้มาสองลำ กับทีมงานนะครับ อีกลำหนึ่งจะเป็นไส้เดือนนะครับ ลุงน้อยเป็นเอาไอ้ดุกมา ลุงน้อยใช้ดุกอีกลำเอาไส้เดือน นะครับ อันนี้ก็วิ่งขึ้นมาทางบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปักล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ ตอนเช้ารู้กัน นะครับท่านผู้ชม ดูที่ว่า ระหว่างไส้เดือนกับปลาดุก อันไหนจะ น่าลุ้นนะครับ แต่ตรงนี้เขาก็พายช้อนอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ นะครับ พายช้อน นี่พายช้อนอยู่ นะครับเป็นช้อนใหญ่ๆ นะครับ ส่วนทางทางขวามือก็เป็นกระชังเขา นะครับอันนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะถึงที่แล้วนะครับ ครับลุงน้อยก็ หยุดไปหลายวัน หนึ่งไม่รู้จะไปปักตรงไหนเพราะว่าน้ำมันขึ้นเหลือเกินเลย น้ำขึ้นมาก เราก็ไม่รู้ไม่มีที่ปักนะครับ ส่วนวันนี้เห็นน้ำมันลงก็ลุงน้อยก็จะมาปักดู ตอนนี้เขาก็จับกระชังจับปลาทับทิมกันอยู่ นะครับ อันนี้ก็กำลังจะจับทับทิม กำลังจะจับทับทิมนะครับตอนนี้ทับทิม อ่าคงจะจับได้ขายดี นะครับวันนี้ก็ จับทับทิมอยู่ นะครับ เป็นแพทับทิม นะครับก็ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับก็คอมเมนต์มา ลุงน้อยก็อ่านดู นะครับเพราะว่าลุงน้อยจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่า จะให้ลุงน้อยตอบก็ตอบเป็นบางครั้งเพราะว่าลุงน้อย จะกดอะไรก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ลุงน้อยก็พยายามจะตอบ นะครับ บางท่านก็บอกว่า ปลา ขอให้ถ่ายปลา ให้หน่อยที่ตอนปลากิน ครับผมก็พยายามถ่ายนะครับตอนปลากินแต่ กรณีที่ว่าไปกันสองลำ อีกลำหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ลุงน้อยมีมีกล้องเดียวไม่ได้ไม่สามารถจะไปถ่ายกล้อง สองได้นะครับลุงน้อยก็จะถ่าย ตัวของลุงน้อยเองอีกลำหนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายบังเอิญว่า ปลาไม่กินของลุงน้อยไปกินลำโน้นลุงน้อยก็ไม่ได้ถ่ายนะครับให้เข้าใจลุงน้อยที่ว่าเอาปลามารวมกันทำไมได้เยอะหลายตัวแต่ลุงน้อยไม่ได้เห็นมีปลายักษ์ปลาเลยวันนั้นนะคือไม่ได้ปลา นะครับ ขอบอกตรงวันนั้นไม่ได้ปลาลุงน้อยอ่ะ สองสามครั้งไม่ได้ปลาเลย สู้อีกลำหนึ่งไม่ได้เลย นะครับอันนี้ ต้อง เอฟ ซี ต้องเข้าใจลุงน้อยด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ก็ คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ยลุงน้อยเดี๋ยวนี้ยิงมันน้อยไม่ได้ยิงอะไรเลยนะครับบางครั้งที่เอ่อ โทรมา ลุงน้อยก็รับ บางครั้งที่ว่าโทรมากลางวันไม่ได้รับลุงน้อยมาลงเบ็ด นะครับก็ไม่มีเวลาที่จะรับเพราะว่าลุงน้อยต้องดับโทรศัพท์ ไม่งั้นลุงน้อยปักเบ็ดไม่หมด นะครับต้องให้เข้าใจลุงน้อยนะครับถ้ากลางคืนรับหมดนะครับโทรมากลางคืนจะว่าง ลุงน้อยก็จะมาพักกลางคืนก็ ถ้าวันไหนไม่ได้ไปไปช้อนก็คงจะได้รับโทรศัพท์มาให้เข้าใจลุงน้อยนะครับไม่ใช่ว่าเย่อว่าหยิ่งอะไรเลย เจอตรงไหนทักได้หมดบางครั้งก็ก็ เอฟ ซี รู้จักลุงน้อยลุงน้อยไม่รู้จัก เอฟ ซี เลย ใช่ไหม ลุงน้อยจะไปทักได้ยังไงอ่ะทักลุงน้อยลุงน้อยก็ตอบให้ นะมาครั้งที่ว่าขับรถเพลินๆทักในบนรถก็ไม่ ก็ตกใจเหมือนกันแต่ <coughs> ก็ทักตอบนะครับลุงน้อยไม่ได้เยอะไม่ยิงอะไรเลย นะครับลุงน้อยอยู่ของลุงน้อยแบบยังไงพื้นๆอย่างเดียวนะครับ อันนี้ขอให้บอกกับ เอฟ ซี ให้เข้าใจนะครับไม่เยอะไม่ยิงไม่อะไรทางนั้นนะครับลุงน้อยสภาพตรงๆนะครับมียังไงบอกอย่างนั้นไม่มีการโกหกไม่มีอะไรเลย นะครับส่วน เอฟ ซี ที่สั่งปลามา ลุงน้อยก็ยังไม่ได้จะ ส่งเลยนะครับเพราะว่า ปลายังไม่มีส่งหลายเจ้าเหลือเกินหลายท่านที่บอกว่า ทำไมไม่ส่งปลามา ครับปลายังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอถ้ารอปลาได้มาไหร่ลุงน้อยก็จะส่งไปมานั้นทันที จะโทรให้บอกทันทีตอนนี้รู้สึกว่าส่งโทรกันมาหลายเจ้าเหลือเกินประมาณ ร้อยกว่าโลเห็นจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้อยก็จะพยายามหาส่งให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ลุงน้อยก็จะขอปักเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกัน เราต้องมาแข่งกับไอ้ลำนั้นว่า ดูซิว่า ไส้เดือนระหว่างไส้เดือนกับไอ้ดุก อันไหนจะ work นะครับอันนี้ก็ รอดูกันเนี่ยรอดูกันนะครับท่านผู้ชม ดูตอนเช้า ครับก็สวัสดี ประมาณตีสามตีสี่กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ตามดึงดุกๆนะครับ อีกหนึ่งตัว เราก็จะ ตอนนี้ก็ให้ กระดำนะครับ เข้าไปในป่า ครับเราดูที่ว่าจะมี ตัวใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม เกี่ยวยัง เกี่ยวยัง เจอตัวไหม เข้าไปในป่าลึกเลยครับ เจอไหม เจอยัง เกี่ยวยัง ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ป่ามันก็ยังดึงดุบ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 อยู่นะครับ เรามาดูกันที่ว่าตัวจะใหญ่หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ฮะ สวยไหม ดึงหน่อยนะครับ โอ้ยได้สวยครับได้สวยครับ ได้สวยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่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 โอ้ยโอ้ยสวยครับเด็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มา ตามตะขอมา สวยนะครับ มันก็เลยจะจะเลยนะครับนี่
หลุดแล้วนะ
หลุดแล้ว ชักยังไง นี่ครับ ใสสวยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับแต้มหนึ่งนะครับแต้มแรกนะครับท่านผู้ชม ใสสวยครับไซส์ประมาณ ห้าถึงหกกิโลนะครับนี่ครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะหยุดวิดีโอก่อนนะครับเพื่อ เราจะได้ ไปดูตัว เพิ่งสอบมานะครับประมาณตอนเพิ่งสอบมาตอนหัวค่ำก็ไม่ได้สอบ เมื่อกี้กินลูกไปตวงก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวลุงน้อย ดับวิดีโอก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้เจอตัวแล้ว เนี่ยเห็นคันนี้ เอาสาวคันไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ให้ ลูกศิษย์ดำนี่นี่ ให้ลูกศิษย์ดำ ดำก่อน ให้ลูกศิษย์ดำดำดูปลาก่อน ให้ลูกศิษย์ดำนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวที่สอง ปลาอะไร
ขอมา
ปลาอะไร
กด
จับจับนิ้วก่อน หาตะขอก่อน นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ใบหน้าของคนดำ เนี่ยว่างั้นคุณจิ๋มอยู่ประเทศอะไรวะปูดาน นี่ฮ่าดูดูดูมาหาดำน้ำ ดูนะครับ ยักษ์ก่อนตัวที่สอง นะครับเป็นปรากฏปรากฏว่าปรากฏครับ แน่นปึก อยากยัง อยากยัง อ่าโอเค แบบจับไว้ก่อน อยู่เลยตัวเครื่องไหม
เครื่อง
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาจะทำอะไรดูมาไอ้ตัวนั้น เดี๋ยวนะดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำ การยักมันก็ คราวนี้จะสอนการยักนะครับท่านผู้ชม ว่าจะให้ยักยังไงอะไรยังไง ดำอยู่ไหน
ขัดมา
ฮะ เอาเอาเอาเชือกผูก นี่คือคนเด็กใหม่นะครับที่ สำหรับ ดำน้ำนะครับ เวลาขึ้นก็ต้องเอามือโผล่มาก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาหัวขึ้นนะหัวขึ้นเดี๋ยวติดผักตาย อ่านะครับผมลุงน้อยก็จะจับเดี๋ยวเดี๋ยว เอามีดให้เขาก่อน นะครับ นะครับ ใจเย็นนะครับคือ เราต้องทำงานอะไรใจเย็นๆเพราะของในน้ำนะครับ จะทำปุ๊บปับปุ๊บปับก็ไม่ได้ ครับ อ่ะ กันนะจับ
ไม่ได้
นะ
เดี๋ยวกัน
อันนี้นี่จับตัวนี้ก่อนจะเอาเอาเอาจับมีดก่อนนะจะตัดเลย จัดเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเดี๋ยวก่อน
จับจับไป
เอาลองลองดูลองลองดูที่ว่า มันเข้าตรงไหน เนี่ยเราต้องไปดำไปครั้งที่สองว่ามาดูที่มันเข้าตรงไหนนะครับท่านผู้ชม เวลาดำต้องให้สำรวจ เพื่อการยักปลาไว้แล้ว
เข้าลึก
เข้าลึกนะเอานะทีนี้ตัดนะเวลาตัดต้องเอา ไอ้ตรงสายเบ็ดอะขมวดนิ้วไว้ด้วยแล้วก็ตัดตรงนั้นนะเอาถือไว้ก่อน ถือแป๊บ หายใจยาวๆ นี่
ดึงไว้นะ
เออ นี่ครับ ก็เวลาถ้าว่าปลาติดมันก็ช้าๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มีไซส์อยู่นะครับ ไซส์อยู่ ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมไซส์สวยนะครับ เอาเลยปล่อยเลย ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลย
เออ ถ้าเราไม่สนใจ ตัวสวยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอยากจะดูปลาในน้ำนี่ครับนี่ของแท้ๆเลยนะครับ ของแท้ๆเลยนะครับนี่ เวลา ใหญ่ๆเอาโอเค เอาละ
ปล่อยนะ
เออตัดตัดเชือกออกเลยตัดไอ้นี่ออก ตัดไม้ออก นั่น นี่ครับ สองแต้มนะครับเดี๋ยวดูนะครับ สองแต้มตัวนี้ไซส์สวยหน่อยนะครับไซส์ประมาณเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปด สวย บางท่านบอกอยาก อยากจะดู
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเวลา ยักษ์ปลาใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลุงน้อยก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับนี่ครับ บางครั้งที่ว่าทำไมลุงน้อยไม่ไม่ยักปลาเลยได้แต่ปลาก็ลุงน้อยไม่ได้ปลานะครับ <laughs> ลำอื่นเขาได้ลุงน้อยจะไปยักได้ไง มันมีอีกลำหนึ่งนะครับ เราก็ ไม่เห็น ขอโทษทีนะครับที่ว่า ไม่ใช่ลุงน้อยเอาปลาที่อื่นมา เกี่ยวนะครับ ลุงน้อยไม่มีอย่างนั้นนะครับนี่เห็นไหมครับ ไซส์สวยนะครับไซส์เจ็ดแปด นะครับเดี๋ยวเราก็จะดับรอดูตัวต่อไปนะครับ ถ่ายให้เห็นตัวปลาและเห็นกูด้วย กดแล้ว กดแล้วเห็นไหม ชัดนะ ครับก็กินอีกตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นปลาอะไร นะครับ ขอก่อน นะครับตรงนี้ต้องดูกันชัดๆดูกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม มันไปติดอะไรเขาเนี่ย ติดอะไรก็ไม่ติด ไม่ติดเขาเนี่ย นั่นไง พันอะไรก็ไม่รู้ ครับท่านผู้ชมดู ดู ขึ้น ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมขึ้นแล้ว นี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ไอ้กดนะครับเป็นไอ้กดนะครับอ๋อ อืม ใสสวยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ นี่นี่นี่ นี่นะครับเทพปรากฏคลังนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เทพปรากฏคลัง แต้มที่สี่ สี่แต้มแล้วครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ ก็ ผมอย่างที่บอกนะครับ เอฟ ซี ครับ บางครั้งลุงน้อยก็ไม่ได้สักตัวเหมือนกัน แต่ได้ปลาอีกลำหนึ่งลุงน้อยไม่ได้ถ่ายเลย ร้อยเหงือกก็หน่อย เดี๋ยวมันจะไปซะ แกะเลยแกะเลย เดี๋ยวร้อยเหงือกก่อนนะครับท่านผู้ชม ใจเย็นครับใจเย็น นี่ตัวนี้มันร้อย อ่า ไซส์ไซส์ไซส์กิโลห้าโลประมาณ คาดเดา สูงต่ำ ใส่ห้าโลนะครับ เห็นไหมครับ ของแท้ๆนะครับ ลุงน้อย เบอร์แปดนะครับ โอ นะครับแปดโอ ลูกหมุนแปดบาทนะครับ ที่ถามปลาดุกมาเนี่ยครับตัวขนาดนี้ปลาดุกตัวขนาดนี้นะครับเกี่ยวตรงนี้นะครับ นะครับปลาดุกก็โลละ ห้าสิบบาท ตะขอเลดนะครับเลด สั่งทำพิเศษครับเลด ครับเดี๋ยวเราดูลุ้นตัวต่อไปครับ
หนึ่งสองสามแล้วก็ได้ตัวเล็กตัวท้ายที่ตัวครับ
นะครับเห็นไหมครับ
ตัวผม
นะครับได้หนึ่งสองสามสี่นะครับปลาดุกได้สี่ตัว
ห้าตัว
อาไส้เดือนนะครับหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบตัว
คนอีกเอาในรังอยู่
สู้ลุงน้อยไม่แพ้
สี่ก็สิบจะแพ้ก็ได้ยังไง
ดูดิครับเขาไม่เอามานะครับลุงน้อยปล่อยหมดเลยนึกว่าปลาไอ้นี่เผือกครับนี่เผือก
ครับ เดี๋ยวดูของงานเที่ยวหน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับตอนนี้ก็ได้ ในเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวเรา
ขายกด
เดี๋ยว
โป๊ะมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะไปส่งกรุงเทพครับ ส่งประมาณห้าตัวนะครับหกตัวทั้งปลาขาวนะครับ จะไปส่งกรุงเทพ นะครับแล้วก็ตัวเล็กก็จะทำกินกัน
ไปทำมาลงสัก
ครับ
แก้วโป๊ะมาแล้ว
ครับก็คลิปนี้เราก็ เย็นนี้ลุงถ่าย การทำช้อนหรือพายช้อนที่มาหรือจะไปเนินซากเดี๋ยวเย็นจะถ่าย สดให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ลุงน้อยก็เดี๋ยวจะกลับ ขอขอจะกลับบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงน้อยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ตูตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับลุงน้อยก็สวัสดีครับกลับบ้านก่อนนะครับทีมงานครับทีมงานทุกคนครับ